เว็บไซต์ AutoThailand ขอพาท่านเข้าสู่การทดสอบ BMW 320d Gran Turismo สำหรับ BMW Series 3 นั้น หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับโมเดลซีดาน 4 ประตู หรือไม่ก็จะเป็นแนวสปอร์ตแบบคูเป้ 2 ประตู แต่สำหรับ BMW 320d Gran Turismo Sport Line ตัวนี้ มาในแบบ 4 ประตู พร้อมฝาท้ายเปิดได้ทั้งบานแบบแฮชแบ็กนอกจากให้รูปโฉมที่แปลกตาแล้ว ยังมาพร้อมความสะดวกสบายกับการใช้งานที่หลากหลาย กับราคาค่าตัว 3 ล้านนิดๆ BM 320 Gran Turismo ตัวนี้ รูปโฉมด้านหน้านั้นก็ยังคล้ายๆกับพี่น้องร่วมตระกูลซีรีส์ 3 โดดเด่นด้วยไฟวงแหวนคู่หน้า กระจังหน้าคู่ซี่ดำเงา 8 ซี่ ล้อมด้วยกรอบโครเมียม โดยที่กันชนด้านหน้าจะมีช่องดักอากาศ ที่ออกแบบได้รับกับไฟหน้า ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว Sport Line ซี่คู่ ที่ให้ความสปอร์ตลงตัว BMW 320d Gran Turismo ตัวนี้ได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่กลมกลืน ตั้งแต่หัวจรดท้าย โดยจะแตกต่างจากซีรีส์ 3 ทั่วไปในช่วงตอนท้ายรถ ที่ดูแล้วจะมีความกว้างขวางมากกว่าโฉมซีดานสำหรับจุดเด่นของรุ่น Sport Line นี้ กระจกมองข้างรวมถึงขอบกระจกจะเป็นสีดำรวมถึงเสากลางก็ยังเป็นสีดำเงาอีกด้วย ภายในห้องโดยสารของ BMW 320d Gran Turismo Sport Line นี้ ตกแต่งด้วยสีดำตัดแดง ที่เน้นให้ทั้งความหรูหราและความสปอร์ตในสไตล์ BMW พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มด้วยหนังแบบสปอร์ต เย็บด้วยตะเข็บด้ายแดงสำหรับเบาะนั่งทุกตำแหน่งได้รับการออกแบบให้มีตำแหน่งนั่งที่สูง ประตูแบบหน้าต่างไร้ขอบ ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยที่ดีขึ้น เบาะนั่งโดยสารด้านหลังนั้นกว้างขวางสำหรับผู้โดยสาร 3 ที่นั่งแบบสบายๆ ฐานล้อที่ยาวเพิ่มมากขึ้นทำให้ด้านหลังมีพื้นที่มากขึ้น ตรงนี้ถ้าเป็นผู้ที่เคยใช้ BMW Series 3 มาก่อน ก็จะสามารถสัมผัสความกว้างขวางนี้ได้อย่างชัดเจน บวกกับการที่ได้รับการออกแบบให้ฝาท้ายเปิดได้ทั้งบาน เมื่อมีการปรับพับเบาะราบก็จะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้อย่างมากขึ้นเลยทีเดียว อีกออปชันหนึ่งที่จะลืมพูดถึงไปไม่ได้ก็คือ ระบบเปิดฝาท้ายแบบอัตโนมัติ เพียงพกกุญแจไว้กับตัว แล้วยืนที่ด้านท้ายของรถ และกวาดปลายเท้า เซ็นเซอร์ใต้กันชนจะตรวจจับสัญญาณความเคลื่อนไหว และจะทำงานขึ้นโดยอัตโนมัติ BMW 320d Gran Turismo Sport Line มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล common rail เทคโนโลยีใหม่ BMW Twin Power Turbo 4 สูบ 16 วาล์วให้กำลังสูงสุดที่ 184 แรงม้าที่ 4,000 รอบ แรงบิดสูงสุดที่ 380 นิวตันเมตรที่ 1,750 ถึง 2,750 รอบ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Pro Comfort Sport และ Sport Plus ช่วงทดสอบ BMW 320d Gran Turismo Sport Line กับทีมงาน AutoThailand และสัมผัสกับ BMW 320d Gran Turismo Sport Line รูปโฉมด้านหน้านั้นยังคงคล้ายกับ BMW Series 3 ทั่วไป แต่เมื่อมามองที่ด้านข้างนั้น จะให้ความรู้สึกที่กว้างขวางและยาวกว่า ด้านท้ายนั้น ฝากระโปรงก็เปิดได้แบบแฮชแบ็กและสะดวกสบายกับระบบเซ็นเซอร์ใต้กันชนที่สามารถแกว่งขาเพื่อเปิดฝากระโปรงหลังได้แบบอัตโนมัติ เรียกว่าถ้าถือของมาก็สามารถเอาของเข้าเก็บสัมภาระด้านท้ายได้อย่างง่ายดายก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร BMW 320d Gran Turismo Sport Line โดยที่ด้านหน้านั้นเบาะนั่งรวมถึงการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ แทบจะเหมือนรุ่นซีรีส์3ซีดาน แต่ตำแหน่งการนั่งดูจะสูงกว่าเล็กน้อย อีกสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ก็คือความกว้างขวางของห้องโดยสารนั้นทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จะมีพื้นที่มากกว่ารุ่นซีรีส์3ซีดานอย่างชัดเจน และที่เบาะโดยสารด้านหลังนี้สามารถปรับพับได้ ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยได้อย่างดี ด้านการขับขี่นั้น BMW 320d Gran Turismo Sport Line ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 184 แรงม้า แถมมีแรงบิดมาให้ใช้งานถึง 380 นิวตันทำให้สามารถเรียกพละกำลังออกมาใช้งานได้แบบทันใจ การถ่ายทอดกำลังทำได้อย่างต่อเนื่อง รวดเร็ว นิ่มนวล จากระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด โดยการใช้งานแบบทั่วไปนั้น ถือว่าโหมด Eco Pro และโหมด Comfort ก็เพียงพอสำหรับอัตราเร่งที่พอใช้แล้ว แถมยังจะประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นอีก ส่วนในเวลาที่ต้องการเร่งด่วนหรือสนุกกับการขับขี่ในสไตล์ BMW ก็สามารถเลือกไปที่โหมดสปอร์ตหรือ Sport Plus อัตราเร่งรวมถึงพละกำลังจะถูกถ่ายทอดกันมาแบบหลังติดเบาะเลยทีเดียวสำหรับการบังคับควบคุมนั้น ระบบพวงมาลัยก็ให้ความแม่นยำสามารถบังคับได้ดั่งใจ ทั้งในช่วงที่ใช้ความเร็วสูงก็ยังสามารถมั่นใจ จากการปรับน้ำหนักให้มีความหนืดขึ้น ส่วนในขณะที่ขับขี่ช้าๆนั้น น้ำหนักก็จะเบาใช้งานได้อย่างคล่องตัว อีกส่วนหนึ่งที่ถือเป็นจุดเด่นก็คือ ระบบช่วงล่างและระบบเบรกที่สามารถตอบสนองการใช้งานได้อย่างน่าพอใจ ทั้งในเส้นทางตรง หรือแม้แต่การขับขี่ในเส้นทางคดโค้ง หรือในยามที่ต้องชะลอความเร็ว หรือหยุดแบบกระทันหัน ระบบความปลอดภัยต่างๆ ก็สามารถทำให้ขับขี่ BMW 320d Gran Turismo Sport Line ได้อย่างง่ายดายสำหรับด้านอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของ BMW 320d Gran Turismo Sport Line นั้น ด้วยความที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลของ BMW ที่มีเทคโนโลยีใหม่ และมีรอบการทำงานที่ไม่สูง โดยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้รอบเครื่องประมาณ 2,000 รอบทำให้การขับขี่แบบทั่วไป หรือการขับขี่แบบในเมืองนั้น อยู่ที่ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนการเดินทางไกลหรือขับขี่นอกเมืองนั้น ถ้าขี่แบบนิ่ง ๆ จะได้ประมาณ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตร ที่ดูจากตัวเลขแล้วถือว่าน่าพอใจเลยทีเดียว ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ BMW 320d Gran Turismo Sport Line ด้วยรูปโฉมและภายในห้องโดยสารที่กว้างขวาง สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานได้หลากหลาย ความสะดวกสบายจากอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีให้ใช้งานอย่างครบครัน พละกำลังจากเครื่องยนต์ดีเซลที่สามารถตอบสนองอัตราเร่ง และยังให้ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง เรียกว่า BMW 320d Gran Turismo Sport Line น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียว